สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนเด้อพี่น้อง ป้าเดือนมารีวิวแบงค์ 50 บาทเก่าของรัชกาลที่ 9 ให้เบิ่งเด้อพี่น้อง แบงก์เก่าที่สะสมรุ่นสุดท้ายของรัชกาลที่ 9 เนาะ อันนี้แบงก์ที่ระลึกสะสมที่ปีนั้นเขาเจ้าผลิตออกมาหลายหลาย เอามาให้คนแลกไว้เป็นที่ระลึกเนาะ นี่แบงค์ 50 บาทรุ่นสุดท้ายเด้อพี่น้อง แบงค์ 50 บาทรุ่นสุดท้ายของรัชกาลที่ 9 เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งข้างหน้า นี่ข้างหน้า พระบรมฉายาลักษณ์ นี่เลขกำกับแบงค์เนาะค่ะเนาะ อันนี้รุ่น 16 แบบ 16 พระเจ้าตาก สมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระนเรศวรมหาราชพี่น้อง ข้างหน้า เบิ่งข้างหน้าคล้ายๆ กันพี่น้อง อันนี้เลข 6 6 จอจานติ 6 หยังน้อบัดนี้เนาะ ตัวอี ตัวอีเนาะพี่น้องเนาะ ตัวอีจอจาน เออ จอจาน อันนี้จั่งค่อยเลขกัน อันนี้จั่งค่อยเลข 7 อันนี้ ท ทหารเนาะพี่น้องเนาะ ท ทหารอดทน นี่ 18630 28 ผู้ใดมีก็เก็บไว้เด้อพี่น้อง ผู้ใดมีก็เก็บไว้ อันนี้ป้าเดือนก็ได้มาจากเงินทอนนะ แต่ก่อนป้าเดือนก็เคยไปแลกไว้อยู่พี่น้อง ป้าเดือนไปแลกไว้หลายอยู่ ไปแลกไว้เป็นเงินหลายร้อยอยู่ ป้าเดือนเคยไปแลกไว้ใบใหม่ๆ อยู่ ทีนี้ ของป้าเดือนก็ไฟไหม้ไปเบิดแล้ว อันนี้ป้าเดือนได้มาใหม่เด้นี่ ป้าเดือนนั่นได้มาจากเงินทอน ใบก็เลยบ่ใหม่ปานใดพี่น้อง อันนี้ได้มาจากเงินทอน อันนี้ก็คือกัน อันนี้ป้าเดือนก็เก็บไว้มาจากเงินทอนคือกัน อันนี้ เงินทอน ได้มาจากเงินทอน นี่พี่น้อง ก็เลย เพราะว่าผ่านการใช้งานแล้ว ก่อนหน้านั้นไปเก็บไว้ยังใหม่ๆ อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็เลย พอไฟไหม้บ้านเจ้านาย ไหม้ของป้าเดือนไปเบิดเลย ไหม้ของป้าเดือนไปเบิดส่วนซุแนวเลยพี่น้อง ปีนั้นป้าเดือนเก็บของไว้ เสื้อผ้าเสื้อแพร กระโปรงกระเป๋า ไหม้ไปเบิด นี่ก็เลยมาเว้าพี่น้องเฮาฟังในคลิปแล้วเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย เท้าความให้ฟัง เบิ่งพี่น้อง นี่แบงก์รุ่นสุดท้ายของรัชกาลที่ 9 เด้อพี่น้อง ผู้ใดมีก็เก็บไว้ ผู้ใดมีก็เก็บไว้ให้ลูกให้หลานเฮาเบิ่ง แต่ก่อนนี่เพิ่นผลิตมาก็สิหลายเติบอยู่เนาะ เพราะว่าก็สิมีแทบซุบ้านอยู่ล่ะพี่น้อง แบงก์จั่งซี้มีแทบซุบ้านอยู่ดอก เพราะว่าเพิ่นเอาใส่ตู้ให้คนไปกดแลกมาสมัยแต่กี้เนาะ อันนี้ก็แบงก์จากที่เงินทอนมาก็เก่าแล้วล่ะพี่น้อง สมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระนเรศวรมหาราชเนาะพี่น้องเนาะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เดือนก็เลยเอามารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่ง อันใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัยเด้อ กราบงามในอ้อมอกอ้อมใจพี่ใจน้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าเดือนแหน่เด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจ ฝากบ้านป้าดวงสองดวงเดือน 49 นำแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ป้าเดือนเฮ็ดอยู่สามช่อง ป้าเดือนก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน เอาไว้ติดตามคลิปหน้าว่าป้าเดือนสิเอาหยังมารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สิขออนุญาต จบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเอาไว้ติดตามคลิปหน้า Thank you so much for watching. ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟว่าป้าเดือนสิเอาแบงก์ใดมารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ ขออันใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ล่ะเอาไว้ติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะโชคดีมีชัยตลอดไปซุคนเด้อพี่น้อง